เครื่องเคลือบเขียวนะคะ อย่างเมื่อกี้ที่พูดไปแล้ว ถึงพัฒนาเป็นศิลาดล เครื่องเคลือบเขียวนั้นจะให้สี เป็นแบบนี้นะคะ เนื่องจากว่าน้ำเคลือบนั้นทำจากขี้เถ้าของไม้สองอย่างคือไม้ก่อกับไม้รกฟ้านะคะ เราจะเอาไม้แบบนี้มาเผาได้ขี้เถ้ามา แล้วก็เราจะมาผสมกับดินหน้านา แล้วก็นำมาโปะบนเครื่องปั้นดินเผา แล้วก็เข้าเตาเผา ก็จะทำให้เกิดสีที่เกาะอยู่บนผิวของดินเครื่องปั้นดินเผาชนิดนั้นๆ ทีนี้ถ้าเผานานไป หรือมีการหดตัวของน้ำเคลือบ กับตัวดินมากเกินไป มันก็จะเกิดเราจะเคยเห็นอะเป็นลายลายแตกๆนะคะที่ที่เราเรียกว่าแคร็กนะคะ ลายแตกของของเครื่องเคลือบสีเขียวนะคะอันนี้เซตนี้เป็นเครื่องเคลือบสีเขียวล้วนๆเลยนะคะ จะเห็นความเรียบง่ายในเรื่องของแบบฟอร์มนะคะ สัตว์ก็ยังเป็นความมีความเรียบง่ายอยู่ ไม่ซับซ้อนอะไรนะคะ จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นจะเป็นเครื่องใช้แบบนี้ส่วนใหญ่หรือผ้าอบโถที่จะใส่กำยานนะคะ เครื่องหอมต่างๆ อันนี้เป็นประเภท เครื่องเคลือบสีเขียวนะคะ ค่ะ ต่อไปเป็นกลุ่มเครื่องเคลือบ สีน้ำตาลนะคะ เครื่องเคลือบสีน้ำตาลเนี่ยก็จะเป็น เป็นเครื่องปั้นดินเผาที่ใช้เวลาในเตาเผานานนะคะ เครื่องสีเคลือบก็จะเข้มขึ้นเนี่ย เวลาที่ ส่วนใหญ่ใช้ในในเรื่องของใส่น้ำคือเครื่องเครื่องเคลือบที่มีสีเข้มเนี่ยก็จะจะช่วยให้ถนอมน้ำเก็บรักษาน้ำได้ดีนะ อย่างเห็นอันนี้อันข้างบนนี้เราเรียกว่าต้นน้ำนะคะ ต้นน้ำก็คือคนโทน้ำนั่นเอง เอาไว้ใส่น้ำดื่มนะคะ อย่างสัตว์ที่เห็นอยู่เนี้ยน่ารักสองตัวนี้น่ารักมากเลย คืองานในยุคโบราณน่ะจริงๆแล้วสะท้อนเรื่องของความเรียบง่าย แล้วพอมันเป็นเรื่องเรียบง่ายปุ๊บในชีวิตประจำวันปุ๊บสัตว์อะไรที่เขาเห็นในชีวิตประจำวันเขาจับมาปั้นมันจะดูน่ารักมากเลย อันนี้เป็น ตะเกียงเหมือนกันนะคะ โดยจะมีรูตรงกลางแล้วเราจะหยอดน้ำมันลงไปให้เต็มตัวเขาแล้วเราเขาก็จะใช้เชือกฟัน ที่จะจิ้มลงไปแล้วก็ใช้จุดเป็นตะเกียง สำหรับตอนกลางคืน ถ้าเป็นรูปของคนโทน้ำอย่างเงี้ยที่เล็กลงมาก็จะใช้บรรจุเหล้านะคะ ส่วนถ้าเป็นสมัยโบราณเขาก็จะใช้พวกใบไม้ใบอาจจะเป็นใบกล้วยหรืออะไรที่ใหญ่ๆ แล้วเขาก็จะปิดซีนอยู่ข้างบนไม่ให้ระเหยออกไป แล้วตัวเคลือบน้ำเคลือบสีน้ำตาลเนี่ยก็จะช่วยให้เก็บรักษาไม่ให้ระเหยไปได้ได้ดีกว่าเครื่องเคลือบประเภทอื่นๆ สีอื่นๆ สำหรับเครื่องเคลือบสองสีคือน้ำตาลเขียวนะคะก็จะใช้เทคนิคการทำงานที่ยาวนานขึ้นอีก และเนื่องจากว่าพอพอเป็นพอใช้นานเนี่ยก็จะไม่เป็นการใช้สอยที่มีประโยชน์เท่าไหร่จะมีประโยชน์น้อยลงกว่าประเภทแรกหรือน้ำเคลือบแบบน้ำเดียวพอเป็นสองสีปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นอยู่มากในเรื่องของผอบ เก็บแป้งนะคะหรือก็เก็บอาหารแห้งอย่างนี้ก็มีนะคะคืออย่างเครื่องเคลือบที่เราเห็นผอบอย่างเงี้ย เราเห็นเป็นสองสีแต่เราจะพบไม่มากเท่าไหร่ นะคะพบพบไม่มากเท่าไหร่เพราะว่ามันไม่ได้มีความจำเป็นในการใช้ประจำวันมากเขาก็เลยไม่ได้ทำออกมาจำนวนมากนะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะที่ได้พูดถึงในเรื่องของการใช้สอยของ เครื่องปั้นดินเผาในยุคโบราณนอกจากจะมีเครื่องใช้ไม้สอยแล้วก็ยังมีของเล่นซึ่งของเล่นเนี่ยเขาก็ปั้นให้เด็กๆเล่นน่ะเพราะฉะนั้นมันก็จะมีความง่ายเรียบง่ายแต่จะน่ารักมากแล้วก็เราจะเห็นสัตว์ที่ suppose คือสัตว์ที่เราสามารถคาดเดาได้ว่าอยู่ในพื้นถิ่นนั้นนะคะเช่นเต่ากระต่ายหนูกบเนี่ยเป็นสิ่งที่ช่างปั้นเขาเห็นในชีวิตประจำวันเขาจริงๆแล้วเขาก็นำมาปั้นง่ายๆบางทีก็ปั้นให้ลูกเล่นก็แค่แค่แค่ปั้นเสร็จเอาเข้าเตา ไว้ข้างๆแล้วเขาก็หยิบมาเล่นอย่างเงี้ยเอ่อในในยุคของพนมกุเลนเนี่ยเครื่องปั้นดินเผายังไม่ถึงกับเป็นจุดที่ว่าค้าขาย ยังเป็นจุดที่เรียกว่าใช้ในชุมชนมากกว่ายังไม่ถึงกับค้าเพราะฉะนั้นการพัฒนาความสูงสุดของศิลปะเครื่องปั้นดินเผาของพนมกุเลนก็ ยังจะไปไม่ถึงจุดสูงสุดแต่เป็นจุดที่สามารถจะถ่ายในในปัจจุบันถ้าเราย้อนกลับมาดูสามารถที่จะถ่ายทอดมุมมองเชิงวัฒนธรรมให้กับคนรุ่นในปัจจุบันนี้ได้นะคะซึ่งในประมาณพุทธศตวรรษที่สิบสี่ ศูนย์กลางของเขมรหรือขอมโบราณเนี้ยก็เลื่อนลงมาทางใต้ซึ่งจะมาสู่รัฐเสียมเรียบ และกลายเป็นและพัฒนากลายเป็น ศิลปวัฒนธรรมในยุคที่เรียกว่าพระนครหรือองกอที่รู้จักเป็นสากลในชื่อองกอนะคะแต่ถ้าเราเราเรียกภาษาไทยเราก็จะเรียกว่ายุคพระนคร อันนี้เป็นของเล่นที่ทำขึ้นมาเขาเล่นกันเองจะเห็นว่าน่ารักมากเลยนะคะเป็นเต่าเขียนรูปง่ายๆแต่เราดูแล้วมันน่ารักจริงๆแล้ววัฒนธรรมที่วัฒนธรรมใหญ่ๆของโลก ในเรื่องเครื่องปั้นดินเผาเราก็จะเห็นหลายที่นะคะทั้งอียิปต์หรือในยุโรปเองเนี่ยในยุคประวัติศาสตร์ต้นๆน่ะ การปั้นเครื่องปั้นดินเผาเพื่อใช้เองกันเองในชุมชนเนี่ยมันสะท้อนความน่ารักเวลาเราดูเราก็จะรู้สึกโอ้น่ารักดีอย่างนี้นะคะขึ้นมาเห็นไหม มีนกมีเต่า มีสัตว์แปลกๆบางทีสัตว์แปลกๆเราก็ไม่รู้ว่าอะไรเหมือนกันแต่ว่า ก็คงเป็นในยุคนั้นที่เขาจินตนาการว่าเขาเขาอยากปั้นแบบนี้อย่างเงี้ยค่ะถ้าเวลาที่ใครได้มีโอกาสได้ไปเที่ยวในพิพิธภัณฑ์อื่นๆของโลกแล้วเป็นศิลปะในยุคที่ใกล้เคียงกันก็จะทำให้เราความความรู้ตรงนี้ก็จะทำให้เราดูเครื่องปั้นดินเผายุคโบราณได้สนุกยิ่งขึ้นค่ะ
อย่าลืมนะครับคำขวัญของจีนนะครับ เป็นคำขวัญที่ยิ่งใหญ่ผู้รับมีความสุขนะครับผู้ให้มีความสุขยิ่งกว่านะครับ คำนี้อยากจะให้ ทุกๆคนนำไปใช้นะครับ ควรจะเป็นผู้ให้นะครับ ขอเรียนเชิญทุกๆท่านที่ได้ชมคลิป ของคุณ TraiThep นะครับ ตอนนี้ศูนย์ก็เปิดแล้วนะครับ ชมเสร็จแล้วมาเที่ยวนะครับ ตอนนี้สำหรับเกษตรกรนะครับทางเรามีโครงการ นะแก้จนถาวร ภายใต้โครงการหนึ่งปีหลุดหนี้สองปีอยู่ดีสามปีมีเงินฝากนะครับทำไมถึงคำว่าแก้จนถาวรการแก้จนถาวรนี่คือต้องพวกเกษตรกรนี่ก็คือหนึ่ง ต้องลดต้นทุนสองเพิ่มผลผลิต ทางเราจึงสร้างเตา ขึ้นมาโดยที่เราไม่จำเป็นต้องซื้อปุ๋ยเคมีมาใช้ นะฮะเตาสแตนเลสหนึ่งใบ ปุ๋ยหนึ่งกระสอบมูลค่า หนึ่งพัน บาทส่งถึงที่ทั่วไทยนะครับ อ่านี้ท่านลองไปใช้ดูก่อนนะครับ แต่ถ้าหากว่าใช้ดีท่านอยากจะใช้เป็นร้อยๆไร่ก็ซื้อเตาลูกใหญ่ไป ดูในคลิปนะครับ เรื่องที่สอง ลดต้นทุนทางเราสร้างฮิวมิกขึ้นมานะครับเขาเรียกว่าฝนเทียมฝนแล้งก็ไม่กลัว ฉีดได้ตลอดขวดละหกร้อยบาทแล้วก็ หนึ่งขวดใช้ได้ถึง สิบไร่ตกไร่ละหกสิบบาทเท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นท่านลองดูสักขวดหนึ่งก่อนก็แล้วกันนะครับ เรื่องที่สาม ทางเราก็จะมีปุ๋ย ที่เขาเรียกว่าหมอดินหมอหมอพืชสารพัดหมอนะฮะ ท่านสามารถสั่งซื้อได้กระสอบเดียวนะฮะ หนึ่งพันสองร้อย บาท ให้ท่านทดลองใช้ดูใช้ดีแล้วก็ผลผลิตเพิ่มค่อยสั่งเยอะๆนะครับ นะฮะแล้วก็จะมีเรื่องสุขภาพบ่อเลี้ยงปลาเพาะเห็ด เรื่องอื่นๆอีกมากมายดูในคลิปนะครับ ขอบคุณนะครับ
สมัครสมาชิกได้ทันที ที่ ไลน์ โอ เอ ของศูนย์มหาสมบัติ สาม แผ่นดินครับ หรือโทรมาที่ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง เก้า เจ็ด ห้า หนึ่ง สี่ หก ได้ทันทีครับ